สวัสดีจ้าทุกคน เนี่ยเด้อ เตรียมของค่ะ สิไปตกปลา ห่อข้าวหยังเรียบร้อย ก่อนออกเดินทางก็สิซื้อของก็เด้อค่ะ แนวกินชุ่มๆ คอจักหน่อยนะคะ ไปจ้า ซื้อของแล้วแล้ว เดินทางจ้ะบัดนี้ ไป
เออ คันนี้ไปทำงาน
มาจ้าพี่น้อง กำลังสิเข้าอำเภอท่าม่วงเด้อค่ะ เนี่ยเห็นบ่ บ้านสไบอยู่ในเมืองเด้อค่ะ ว่าหั่น แต่ออกมา ว้าย วิวภูเขาเบิ่งดู ค่ะ ไปเลี้ยวไปทางท่าม่วงเด้อค่ะพี่น้อง บ้านสไบอยู่ในจังหวัดเมืองกาญจน์ มื้อนี้เฮาสิมาตกปลาท่าม่วงกันจ้า
ถนนหมายเลข 354
แวะซื้อเหยื่อปลากันนะคะทุกคน ต้องหาเหยื่อให้มันก่อนนะคะ มาได้อาหารปลาละถุงบักใหญ่หนึ่ง ได้บ่ได้ได้มาเบิ่งกันนะคะ ถึงแล้วเด้อทุกคน เขื่อนท่าม่วง ตรงแก้มลิงนะคะ ได้ที่หมายแล้วค่ะ เนี่ย ขนของลงมาจากรถเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เตรียมโตค่ะ เดี๋ยวสิหย่อนเบ็ดแล้ว ถึงแล้วเด้อทุกคน บรรยากาศ มีปลาบ่มีปลาเดี๋ยวรู้กันค่ะ ผสมรำเด้อจ้าพี่น้อง อาหารปลา เหยื่อที่เฮาสิตกปลานะคะ จักว่าสูตรใดดอก สีเขียวๆ บ่ฮู้จักนำเขาเจ้า ผสมเท่าที่สไบฮู้ก็สิมีขนมปังเด้อ
ใบเตยกะทิ
ใบเตยกะทิพะนะ
ไผ่เขียว
ไผ่เขียว ใบเตยกะทิ ไผ่เขียว
ขนมปัง <coughs> ขนมปังปั่น
ขนมปัง ขนมปังปั่น แล้วก็ฮำเด้อค่ะพี่น้อง หรือว่ารำ รำข้าว ผสมกันไป แล้วก็หัวอาหารปลากินพืชพะนะ สูตรใดบุนี่ อ้าว คน คน คนค่ะ มิกผสมค่ะ ปลามันกินแนวหมู่นี่ติ คือคนกินตำบักหุ่ง ก็สิใส่น้ำจักหน่อยเด้อค่ะ ใส่พอให้มันปั้นได้ จักว่าตวงจั่งใด สูตรจั่งใด สไบก็บ่ฮู้เด้อ คนๆ ค่ะ เอา พอปั้นได้แล้วค่ะ พอค่ะ โอเค ส่วนผสมเรียบร้อย
ก็เป็นคันของแพนทัวร์นาเมนต์
มาต่อเบ็ดก่อนนะคะ จักเขาเอิ้นต่อบ่บุ อุปกรณ์เด้อค่ะ ก็สิมีประมาณนี้ มาผูกเบ็ดผูกหยัง เบิ่งเด้อค่ะ เบ็ดแต่ละคัน ว่าเบิ่งว่ามันสิได้ปลาจักตัวเด้อค่ะมื้อนี้ สู้ค่ะ ซื้ออาหาร ซื้อเหยื่อเอาหมดประมาณ 200-300 นี่แหละค่ะ ประมาณนี้ ค่าน้ำชุ่มคออีกนะคะ เบิ่งเด้อว่าไปซื้อปลากับมาตกปลา <laughs> สิแนวใดสินั่นกว่ากันนะคะ ก็สิใส่เดือนก่อนเด้อค่ะ เกี่ยว ก็สิมาปั้นลำใส่พร้อมนะคะ เตรียมเหยื่อค่ะ ปั้นลงไปเบิ่งดูสูตรนี้สิได้บ่ เอา ปั้นคือปั้นข้าวนะคะ คือบ่ หมู่เจ้าว่า ก็มาต่อใส่กับคันเบ็ดเด้อค่ะบัดนี้ เตรียมฟาดค่ะ เตรียมฟาด สิฟาดมาเลยเด้อค่ะบัดนี้ เตรียมฟาดนะคะ เอาฟาดนำมันลงไปค่ะ โอ้ย พู้นน่ะ โอ้ สุดสุด ฟาดแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ถ่าบัดนี้ค่ะ ถ่า สวัสดีจ้าพี่น้อง มาเด้อ มาตกปลา เอาบักหุ่งมาตำพร้อมค่ะ ฝานไว้ก่อน ขาดบ่ได้เด้ ตำบักหุ่ง ต้องพกมา พกฮอด เอาฮอดครกฮอดสาก เอามาสู่แนวค่ะ มา มา มาเด้อพี่น้อง ตำบักหุ่ง มาตกปลา ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง ปลาก็หย่อนเบ็ดไปแล้วเรียบร้อยเด้อค่ะ ถ้าบัดนี้ นี่ก็ตำบักหุ่ง เฮ็ดแนวกิน ยามมื้อเว็น ใส่น้ำตาลลงจักหน่อยเด้อค่ะ ผงชูรสใส่หลายแซ่บหลายจ้า ปลาแดก จักหน่อย น้ำปลา มะเขือเทศเด้อค่ะ หาซื้อมะเขือเทศน้อยคือจั่งแถวบ้านเฮาบ่มี อันหน่วยน้อยๆ น่ะแหม เขาเอิ้นว่าอิหยังวะ เมืองกาญจน์เขาเอิ้นมะเขือส้มพะนะ บักนาว โอ้ย ลืมเอาน้ำบักขามเปียกมา ขยะนะคะ มาตกปลามาหยังอะ เฮาก็ต้องเตรียมถุงใส่ขยะพร้อม อย่าสหาถิ่มทั่ว เอาส้มๆ ลงไป ยั่วค่ะ บักหุ่งค่ะ ใส่ลงไป นะ เสียงครกพี่น้อง เลิศ เลิศค่ะพี่น้อง มาแล้วจ้าพี่น้อง กินข้าวกับตำบักหุ่ง ยอดผักเกษตร เก็บอยู่ใกล้ๆ นะจ๊ะ ว่าหั่น ยอดอ่อน เอ้ย บ่แม่น ฝักอ่อน หมูทอดมามื้อเช้า หิวข้าว ทั้งกินข้าวเช้าอยู่เด้อพี่น้อง หน่อไม้ซื้อมามื้อเช้า ร้านขายของชำ ห้าหน่อ 20 บาท อ่อนอยู่ มดยังมาหลายแท้ ปลาบ่ทันกินเบ็ดอยู่เลยค่ะตอนนี้ หิวข้าว ร้านผักเกษตรใหญ่ๆ มาเด้อ มากินข้าว หิวแฮง ปลาบ่กินแล้วเด้อพี่น้อง เก็บเบ็ด มื้อนี้น่าสิเป็นวันหยุดค่ะ เป็นวันอาทิตย์ ปลาก็หยุดค่ะ บ่กินจักโตเลยค่ะพี่น้อง งืดหลาย คลิปนี้พอส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้อง เก็บของก่อน ของหลาย แดดก็ฮ้อน แดดก็ไล่ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้าทุกคน เนี่ยเด้อ เตรียมของค่ะ สิไปตกปลา ห่อข้าวหยังเรียบร้อย ก่อนออกเดินทางก็สิซื้อของก็เด้อค่ะ แนวกินชุ่มๆ คอจักหน่อยนะคะ ไปจ้า ซื้อของแล้วแล้ว เดินทางจ้ะบัดนี้ ไป
แล้วคันนี้ไปทำงาน
มาจ้าพี่น้อง กำลังสิเข้าอำเภอท่าม่วงเด้อค่ะ เนี่ยเห็นบ่ บ้านสไบอยู่ในเมืองเด้อค่ะ ว่าหั่น แต่ออกมา ว้าย วิวภูเขาเบิ่งดู ค่ะ ไปเลี้ยวไปทางท่าม่วงเด้อค่ะพี่น้อง บ้านสไบอยู่ในจังหวัดเมืองกาญจน์ มื้อนี้เฮาสิมาตกปลาท่าม่วงกันจ้า
ถนนหมายเลข 354
แวะซื้อเหยื่อปลากันนะคะทุกคน ต้องหาเหยื่อให้มันก่อนนะคะ มาได้อาหารปลาละถุงบักใหญ่หนึ่ง ได้บ่ได้ ได้มาเบิ่งกันนะคะ ถึงแล้วเด้อทุกคน เขื่อนท่าม่วง ตรงแก้มลิงนะคะ ได้ที่หมายแล้วค่ะ เนี่ย ขนของลงมาจากรถเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ เตรียมตัวค่ะ เดี๋ยวสิหย่อนเบ็ดแล้ว ถึงแล้วเด้อทุกคน บรรยากาศ มีปลาบ่มีปลาเดี๋ยวรู้กันค่ะ